เตรียมกราบค่ะ กราบค่ะ
ตั้งแต่อยู่ชลาเธอต้องกลับ
เหรอ กา
กราบนมัสการค่ะ
เจริญธรรมสามัคคีเด็กๆตุ๊กติ้วแล้วก็สมุนพระรามด้วยนะ ช่วงนี้ปิดเทอมไหม ปิดเทอมนะ <laughs> เมื่อกี้ใครนะว่าจะมาเล่านิทานให้สมณะฟัง นิทานเรื่องอะไรครับ เรื่องน้องภูมิแสนซน
หนูก็มีค่ะน้องมีเรื่องน้องภูแสนซนอยู่ในป่า
ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่องนักดนตรี
บัวจะเล่าเรื่องอะไรคะบัว
ว่าจะเล่าเรื่องอะไร
กินได้ไหมทุกนี้ได้ไหมเนี่ย
จะเล่านิทานแกะน้อย หมาป่ากับกวางเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์หมาป่ากับกวางเรนเดียร์
ซานตาคลอสครับ
ซานตาคลอสด้วยอ๋อ แหมไม่สนุกเท่ากับนิทานภูมิโดนเป็นนักดนตรีหรอก แล้วเป็นกินขนมเปี๊ยะด้วย
นั่งนี่ก็ได้ปู่
เพราะน้องภูมิดื้อไงเลยได้เป็นนักดนตรี
แล้วมันจะ
นั่งเก้าอี้ได้ ใครจะนั่งเก้าอี้ เอาเก้าอี้ไหมครับ
อ๋อจะฟังนิทานมั้งเนี่ยถ้าไม่เล่าเดี๋ยวสมณะจะมาเล่านิทานนะวันนี้มีนิทานมา2เรื่องอยากฟังไหม หรือให้เด็กๆเล่า อะไรฟังนิทานมากระดึบกระดึบมา แต่ก่อนแต่เมื่อกี้เนี่ย เห็นท่าเต้นของเด็กๆแล้วเหมือนหนอนเลยนะ
มาเป็นฝูงเลย
แต่มันมีท่าบางท่านะที่ เด็กๆไม่ควรจะเต้นก็มีเนาะ ท่าอะไรรู้ไหมเมื่อกี้ ท่าที่น้องโมทำเมื่อกี้เนาะ ท่าอย่างนั้น เต้นแล้วมันน่าเกลียดนะผู้ใหญ่ดูแล้วจะไม่ค่อยยินดีเลยอะไรอย่างนี้นะก็นะอย่าไปเต้นแบบนั้นไอ้เต้นเอาไอ้นะ อะไรอะเอาก้นโด่งๆอะไรอย่างเงี้ย ก้นโด่งไม่ดีนะ เต้นแบ
อ๋ออย่างนี้เหรอคะน่าเกลียดใช่ไหม
บที่น้องบัวทำให้สมณะดูอะท่าอะไรนะหมุนตัวอย่างเงี้ยใช้ได้ เต้นแบบอะไรนะบาสลบอะ
บาสลบ
<laughs> นึกว่าเต้นไปเต้นมาแล้วสลบป่าสลบเลยอะไรเงี้ยอย่างนั้นนะเต้นได้นะ อ้าววันนี้สมณะมีนิทานมาสองเรื่องให้ฟัง เมื่อกี้ว่าจะฟังน้องภูมิเล่าน้องภูมิเล่าไม่หมดเดี๋ยวสมณะมาเล่าดีกว่าเนาะ มีสองเรื่อง ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่าเนาะมีนิทานเรื่องปริศนาธรรมสามนิ้ว นะกับอีกเรื่องคือเรื่อง ชี้หินอยากฟังเรื่องอะไรก่อน
ชี้หิน
โอ้ <laughs> ชี้หินนะ นะฮะ
ชี้
น้องบัวไม่เข้าพวก
น้องบัว
<laughs> อ้าว นิทานเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิทานที่ เกิด ในโลกมนุษย์นะแห่งหนึ่ง นะหมู่บ้าน ราชธานีอโศก <laughs> เมืองบักฮงรู้จักเมืองบักฮงไหม
เมืองมะละกอ
เมืองมะละกอแล้วก็ เมืองหง
เมือง
เมืองหง
สว่าง
เมืองหงเฮือง รู้จักบ่หุ่งเฮือง
ทำไมไม่รู้จัก
นั่นแหละ เมืองหุ่งเฮืองก็คือเมืองเจริญรุ่งเรืองหุ่งเฮืองเป็นภาษาอีสานหุ่งเฮืองเมืองบักหงหุ่งเฮืองนะ
เด็กเราไม่มีใครเป็นเด็กอีสาน
เหรอ
ผมเป็นเด็กอีสาน
บ้านอยู่ไส
ฟังหน่อยนี่
เว้าจักหน่อยเด้เว้าอีสานจักหน่อย
สักหน่อยเด็กจำไม่ได้แล้วที่ไม่
โอ้ย มันไม่ใช่อีสานนี่คนอีสาน
คน
อีสานนี่เขาเรียกคนลาวรู้จักบ่คนลาว คนลาวนี่เว้าได้บ่ นี่คนกาญจนบุรีไม่ใช่เหรอ
ได้ค่ะ
เออ
จำไม่ได้
อ๋อไม่เจริญ คนลาวนี่เขาเรียกว่า คนที่เป็นชนชาติลาวแท้นี่ อะไรนะ ผู้ใดทำให้ปลาแดกแตก ผู้นั้นบ่ใช่ชนกะผู้นั้นบ่ใช่ชนชาติลาวโดยกำเนิดอะไรผู้นั้นเป็นคนทำลายชนชาติลาวอ๋อเดี๋ยวนิทานไม่จบไปเรื่อยเลยอ้าวชี้เห็นนะนิทาน เกิดในเมืองเมืองหนึ่ง มีเทวดาองค์หนึ่งแต่แทนเทวดาอยู่ที่ไหน บนฟ้านะ เทวดาสมมุตินะแต่เทวดาตัวจริงอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ไงแม่พ่อนี่ไงเป็นเทวดาตัวจริง ถูกต้องนี่โอ้โหเก่งกว่าอีกนะอยู่ที่ใจคนเทวดาองค์หนึ่งเหาะลงมายังเมืองมนุษย์ แต่งเพื่อต้องการค้นหาบุคคลที่ไม่มีความโลภ และสละแล้วซึ่งกิเลสความอยากได้ใคร่มีต่างๆนะความโลภรู้จักไหม
รู้จัก
เกิดตอนไหน ตอนเห็นขนมไง
ใช่แล้ว
ขนมมีอยู่10 ชิ้น
เคยเห็น
ว่าเรามีกี่คน
เห็นเค้ก
โอ้โหนี่เห็นไหม ตัวโลภขึ้นมาเลยใช่ไหม
ผมเห็นเค้กเต่าทองครับ
มี10 คนพอดี
ใครมีความโลภบ้างยกมือขึ้น
12 คน
ผมเห็นอันนี้
อันนี้เทวดาเนี่ยต้องการหาคนที่ไม่มีความโลภ น้องบัวมีไหมความโลภ อุ้ยน้องบัวไม่มีความโลภเลยเทวดาต้องมาหาแน่เลยเดี๋ยวคอยดูนะ เมื่อเทวดามาถึงโลกมนุษย์แล้วท่านเทวดาได้แปลงกายเป็นชายชรา ตอนนี้ใครชราพ่อสถานสะพานบุญ <laughs>
แล้วก็
ชายชราเดินตรงไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งและเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่คนเดียว ชายหนุ่มชุมกำลังยกเก้าอี้ไปพอดี <laughs> ชายชราจึงเข้าไปหาและวางก้อนหินขนาดหัวแม่มือ ก้อนหินขนาดหัวแม่มือนะจำไว้นะ ลงตรงหน้าชายหนุ่ม นะ
ลงหนึ่งน่าจะ
พร้อมกับชี้นิ้วของท่านไปที่ก้อนหินก้อนนั้น ชี้ไปที่ปุ๊บนะ ทันใดนั้นก้อนหินก้อนนั้นก็กลายเป็น ทองคำขึ้นมาทันที ปิ้งโหทองคำเหลืองอลาม นะ เอ้าข้าให้เจ้า ให้ไปให้ทองคำเจ้าไปหนึ่ง รับไปสิข้าจะไปธุระต่อชายชราพูดแล้วก็หยิบทองคำส่งให้ชายหนุ่มแล้วก็เดินจากไป ชายชราเดินกลับมาสักครู่ก็เห็นชายหนุ่มคนเดิมวิ่งกลับมา นะ ชายหนุ่มคนนี้ พูดขอร้องชายชราว่าคุณตาครับคุณตาครับ ช่วย ทำก้อนหินก้อนนี้ให้ผมได้ไหมครับว่าแล้วก็เอาก้อนหินก้อนใหญ่กว่าเดิม มาให้เทวดาชายชราคนนั้นเสกนะ ชายชราเห็นแล้วก็บอกว่าข้าไม่เสกให้เองหรอกข้าไม่ชี้นิ้วให้เองหรอกเพราะชี้นิ้วจะกลายเป็นก้อนหินจะกลายเป็นทองใช่ไหม ตอนเนี้ยไอ้ คนหนุ่มเนี่ยเอาก้อนหินก้อนใหม่ใหญ่กว่าเดิมให้ชายชราชี้ชายชราบอกว่าข้าไม่ชี้ให้เองหรอกเพราะเองมันเป็นคนโลภมากนะ พูดแล้วชายชราก็เดินจากไป ต่อจากนั้นชายชราก็เดินไปยังหมู่บ้านอื่นๆก็ทำเหมือนเดิมอีกก็คือเอาหินเนี่ย ก้อนเท่านิ้วแม่มือเนี่ยให้แล้วก็ชี้ให้เป็นทองคำ ปรากฏว่าไม่จะเป็นเด็กหนุ่มสาวลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกคนต้องตามมาขอร้องให้ชายชราชี้หินก้อนโตกว่าเดิมให้ เพราะมีความโลภไง อยากจะได้ทองก้อนใหญ่ก็เอาก้อนหินก้อนใหญ่มากกว่าเดิมเทวดาที่ปลอมเป็นชายชราเห็นแล้วรู้สึกเป็นไงรู้สึกไง เห็นคนโลภแล้วรู้สึกไง
ข้างล่างก็ชุม
หมดกำลังใจ นะหาคนไม่โลภแต่ว่าหาไม่เจอเลยใช่ไหม นะถ้าน้องโมล่ะ น้องโมถ้าเอาขนมให้น้องโมชี้แล้วกลายเป็นขนมได้ เนี่ยเทวดาชี้แล้วอันนี้เป็นขนมให้น้องโมกิน น้องโมอยากได้ก้อนใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม น้องโมก็เอาอะไรมาให้เทวดาชี้ให้ก้อนใหญ่กว่าเดิมน้องโมขี้โลภไหม โอ้ยากไปเนาะโจทย์นี้ <laughs> ขี้โลภนะ แปลว่าถ้าเราอยากได้ให้มันอยากได้อะไรมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมเรื่อยๆเนี่ยแปลว่าเราขี้โลภขี้โลภดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมเพราะคนอื่นเขาก็อยากได้เหมือนกันพอขี้โลภก็จะแย่งกันทีนี้ เทวดาก็หมดกำลังใจคิดว่าไม่มีใครเป็นคนไม่ขี้โลภแน่เลยใช่ไหมเนี่ยเทวดาก็รู้สึกหมดกำลังใจทีนี้โอ้กลับไปสวรรค์ดีกว่านะ พอดีเห็นฤาษีตนหนึ่ง รู้จักฤาษีไหม
เขามีหนวด
ใช่ใช่ฤาษีกำลังนั่งบำเพ็ญตบะอยู่
ยาวๆ
นั่งนิ่งๆหลับตา นะเทวดาก็เลยเข้าไปหาเอาก้อนหินไปวางตรงหน้าแล้วชี้ หินให้เป็นกลายเป็นทองคำ ข้าแด่ผู้ทรงศีล ข้าพเจ้าขอมอบหินก้อนนี้ที่เป็นทองคำให้แก่ท่าน ฤาษีรับไหม
ไม่รับ
ถูกต้องฤาษีบอกว่า อาตมารับไว้ไม่ได้หรอกเอาคืนไปเถิดนี่แสดงว่า
ไม่คนขี้โลภไม่ขี้โลภ
ฤาษีขี้โลภไหม นี่ไม่ขี้โลภนะโอ้ต่อไปสายหน้าฤาษีสายหน้าเทวดาก็ลองใจใหม่ใช่ไหมตอนนี้เอาก้อนหินกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมอีกเท่าหัวเจ้าโมเลย เอาก้อนหินใหญ่เท่าหัวเจ้าโมมาก็เสกให้เป็นทอง เอาไปให้ฤาษี
ฤาษีก็ไม่รับไม่เอา
แน่ใจนะก้อนใหญ่กว่าเดิมเท่าหัวโมเลยนะ
แน่ใจ
ฤาษีสายหน้า
ไม่เอาไม่เอา
นะอาตมารับไว้ไม่ได้หรอกเอาคืนไปเถอะนี่สุดยอด เทวชายชราก็เอาหินใหญ่กว่าเดิมอีกตอนนี้ใหญ่เท่ารถเลย <laughs>
ฤาษีก็ไม่เอา ฤาษีก็ไม่เอาไม่เอาฤาษีก็ไม่เอา
แน่ใจ
แน่
เอาตอนนี้ใหญ่เท่าบ้านเลย
ไม่เอา ใหญ่เท่าท้องฟ้าเลย
โอ้ท้องฟ้าเลยตอนนี้เทวดาก็งงนะใหญ่ขนาดนี้ยังไม่อยากได้เลยเทวดาก็เลยถามฤาษีว่า เหตุใดท่านไม่รับทองคำเหล่านั้นไว้
ท่านไม่กิโล
ท่านไม่อยากได้เหรอ โอ้ใช่แล้วอาตมาไม่อยากได้ทองคำเหล่านั้นหรอกนะ เศรษฐีพูดดังนั้นก็กลืนน้ำลาย เอือก และบอกว่า อาตมาอยากได้นิ้วที่ชี้หินให้กลายเป็นทองคำมากกว่า
เอาไว้ตรงนั้นนะ
แทนแทนแทนใครขี้โลภมากที่สุด
มันต้องใส่ไมค์เพราะว่ามันมีเครื่องเสียงตามสายไปอยู่ตรงนี้
<laughs> ฤาษีไงฤาษีเนี่ย ไม่เอาทองแต่จะเอานิ้วที่มันชี้ให้กลายเป็นทองไงเขาจะได้ไปชี้ทุกอย่างให้เป็นทองหมด
ใส่เครื่องเสียงตามสายด้วยนะ ใส่เสียงตามสาย
เข้าใจไหม
มันจะ
ใครขี้โลภที่สุด
อันนี้โลก
โอ้ฤาษีตอนแรกฤาษีทำเป็นไม่รับใช่ไหมไม่รับไม่รับใช่ไหมแต่สุดท้ายฤาษีขี้โลภที่สุดนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นฤาษีก็คือคนที่เก็บกด ไม่ค่อยพูดค่อยจาใช่ไหมเอาแต่นั่งนิ่งๆ เก็บกดความรู้สึกไว้เวลาโกรธก็ กดไว้ เวลาอยากได้ก็กดไว้ ไม่มีปัญญาล้างความรู้สึกโลภ นะเพราะนั้น ใครเป็นฤาษีรู้ไหม ดูหน้าดูตาก่อนสิ
อืม
ตัวนี้ฤาษีหรือเปล่านี่
<laughs>
เห็นไหมทุกคนมีความเป็นฤาษีอยู่ในตัวทั้งนั้น ฤาษีคือความกด ความไม่มีปัญญาในการล้างกิเลส นะนี่หรือเปล่าฤาษีตัวใหญ่หรือเปล่านี่ฮะ
ไม่ใหญ่เท่าโล
ข้าวฟ่างนะ
ไม่ใหญ่ใหญ่อยู่ใน
<laughs> เอาเรื่องแรกจบละเรื่องชี้หิน สรุปว่าเรื่องนี้ เราจะไม่ขี้โลภได้ต้องทำยังไง ต้องแบ่งปัน ถ้ามีขนมมา1ชิ้น กินหมดเลยไหม
ไม่แบ่งเพื่อน
แบ่งเพื่อนใช่ไหมอันนี้เราจะไม่ขี้โลภ
ไม่แบ่งเพื่อนหรอแบ่งเพื่อน
แล้วจริงๆแล้วแบ่งจริงป่ะ
ไม่จริง
ฮะจริงไหม
ไม่จริ
ไม่จริงทำไมไม่จริงรู้ไหม
ง
เพราะว่าขี้โลภไง ขี้โลภดีไหม
ไม่ดี
แล้วเราไม่แบ่งนี่ขี้โลภไหม
กิโล
เราเป็นคนดีไหม
ไม่ดี
เราอยากเป็นคนดีไหม
อยาก
<laughs> อะไรเราไม่อยากเป็นคนดีเหรอเรื่องอยากเป็นคนดีนะ
หนูอยากเป็นคนดีค่ะท่าน
ใช่แต่เป็นคนดีแล้วเราต้องแบ่งปันไงเราจะได้เป็นคนดีคนดีคือคนที่มีใจเสียสละเอาน้อยๆกินน้อยๆใช้น้อยๆแต่ให้คนอื่นมากๆอันนี้คือคนดีใช่ไหมสมณะได้หลวงปู่กินกี่มื้อต่อวันรู้ไหม
หนึ่ง
แล้วพวกหนูกินกี่มื้อ
สาม
ใครเสียสละกว่า
สามมือ
3 มื้อเลยใช่ไหม
เร็ว
หลวงปู่เสียสละใช่ไหม หลวงปู่เสียสละกว่าใช่ไหม แล้วอยากเป็นเหมือนหลวงปู่ไหม เพราะทำไมเพราะหลวงปู่เสียสละมากหลวงปู่เป็นที่รักของทุกคนไหม
เป็น
หมู่บ้านนี้ใครไม่รักหลวงปู่บ้าง ไม่มีเนาะ ใครอยากเป็นเหมือนหลวงปู่ต้องเสียสละ
พี่
เดี๋ยวเอานิทาน
มาไม่รักหลวงปู่
เหรอจริงเปล่าว่าเห็นกราบทุกวันเลยหลวงปู่ไปเทศอ่ะ <laughs> เอ้าเรื่องนี้ดีกว่านะปริศนา3นิ้วนี่ณวัดร้างกลางมณฑล มีพระจีนผู้พี่และผู้น้องบำเพ็ญตบะอยู่ เอามากับโมเป็นพระจีนนั่งบำเพ็ญตบะนั่งนิ่งๆนั่งจ้องหน้ากัน นี่ณวัดร้างแห่งหนึ่ง มีพระจีนนี่พระจีนนะหัวคนโล้น นั่งบำเพ็ญตบะอยู่ ผู้พี่นั้นใจดีมีเมตตา ส่วนผู้น้องตาซ้ายบอดสนิท หมอปิดตาข้างหนึ่ง ผู้น้องตาซ้ายบอดสนิทเหลือตาข้างขวาข้างเดียว เป็นผู้ชอบแสดงตนว่ามีภูมิธรรมสูงชอบลองภูมิเอาชนะผู้นั้นผู้นี้อยู่เป็นนิจชอบเอาชนะนะ โดยเฉพาะอาคันตุกะผู้มาเยือนถ้าประสงค์จะขอค้างแรมวัดนี้ต้องผ่านการทดสอบปริศนาธรรมกับท่านผู้น้องคือน้องโมนะ และแล้ววันหนึ่งมีบัณฑิตหนุ่มได้เดินผ่านทางมาเพื่อขอพักแรมเมื่อทราบกฎกติกา จึงนึกกระยิมในใจว่าภูมิปัญญาของเราต้องชนะการประลองแน่เพราะเราก็ฉลาดพอตัวจึงไปพบพระผู้น้องทันที ขณะนั้นก็มี ชายหนุ่มชื่อ คินคินคินผู้กล้า <laughs> เดินทางผ่านมา <laughs> คินไปเจอกับท่านผู้น้องก็คือน้องโม <laughs> นะ เมื่อประจันหน้ากันน้องโมมาจ้องหน้ากับคินได้แล้ว มาทางนี้ น้องโมชอบ นี่ มาแล้ว เมื่อจะประจันหน้ากันดังจอมยุทธผู้กล้า
น้องว่าเก็บไว้ในกระเป๋า
ต่างสอดสายตาจับจ้องกันและกัน
เรารู้ว่าจะกินข้าวก่อน
บัณฑิตหนุ่มคินคิดในใจว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก
เลิกเรียนไปกินข้าวที่บ้าน
เราต้องแพ้เสียชื่อเสียงไม่งั้นเราต้องชิงลงมือก่อน
ยึด
บัณฑิตหนุ่มคิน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 จึงเปิดฉากเริ่มบรรเลงเพลงยุทธ พร้อมกับหญิงมุมปากบอกว่า บัณฑิตหนุ่มยกแขนขวาขึ้นอ้าวคินยกแขนขวาขึ้น ชูนิ้วชี้ขึ้น หมายถึงพระพุทธนี่พระพุทธ พระผู้น้องโมยืนจ้องหน้าชูสองนิ้วขึ้น สองนิ้วสิชูสองนิ้วสิ
ทำไมไม่ชูสามนิ้วอ่ะ
พระผู้น้อง ยกขึ้นสองนิ้วบัณฑิตหนุ่ม เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจแต่ยังไม่ถอยพร้อมจะชูสามนิ้วขึ้น บัณฑิตหนุ่มชูสามนิ้วขึ้น พระผู้น้อง สายตาจ้องเขม็งกั้นหายใจยกมือขวากำมือแน่น ยกมือขวากำมือแน่นและแล้วบัณฑิตหนุ่มคินรู้สึกตะลึงพ่ายแพ้อย่างหมดรูปวิ่งกลับไปด้วยความอับอายแพ้แล้วแพ้แล้วนะ
กับมือ
เมื่อพบพระผู้พี่นะไปหาน้องโม <laughs> น้องมะ
พี่มะ
เมื่อพบพระผู้พี่จึงบอกว่า ขออำลาแล้วข้าพเจ้าแพ้น้องโมแล้วนะ <laughs> อับอายในภูมิปัญญา นะบัณฑิตหนุ่มทรนงตัวชูหนึ่งนิ้วหมายถึงพระพุทธ น้องโมก็ชูกลับมาสองนิ้วหมายถึงพระพุทธต้องมีพระธรรมด้วยนี่เห็นไหม
พระรามพระสงฆ์
เราก็เลยน้องคินก็เลยชูไปสามนิ้วพระพุทธพระธรรมต้องมีพระสงฆ์ด้วย นะ น้องโมทำไง
กำมือให้แล้ว
กำมือ บอกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว ข้าขอยอมแพ้บัณฑิตหนุ่มคินขอยอมแพ้ขออำลา เมื่อบัณฑิตหนุ่มเดินลับสายตาไปก็ตะโกนขึ้นมาว่าก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาว่ามันอยู่ไหนมันอยู่ไหน พระผู้น้องโมนะเดินมาบอกว่า มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนพระผู้พี่มะบอกว่าเรียกร้องทำไมเขาไปแล้วเจ้าชนะเขาสิวิ่งมาหอบเจียวพระผู้น้องโมบอกว่าชนะกับผีอะไรกำลังยั่วถึงขีดสุดจะชกหน้ามันนี่แหละกำมือนี่จะไปชกหน้าเขานะพระผู้พี่บอกเอามันยังไงนี่ พระผู้น้องว่าท่านลองคิดดูสิฉันไม่รู้จักมันเลยอยู่ๆมันก็มายิ้มเยาะชูหนึ่งนิ้วล้อเลียนฉันว่ามีตาเดียวนะพอดีพระน้องโมตาบอดไงไอ้นี่มันล้อเลียนบอกว่าเอ็งมีตาเดียวนะฉันอุตส่าห์ข่มใจนิดนึงก็เลยชูไปสองนิ้วนะ เขาว่าโชคดีที่มีครบตาสองตานะบอกว่ามันยังทะลึ่งอีกชูกลับมาสามนิ้วหาว่าฉันกับมันรวมกันมีสามตาฉันนี้สุดทน ชูกำปั้นขึ้นมามันก็ตกใจวิ่งหนีฉันรีบตามมานี่โอ้ยเหนื่อย พระผู้พี่ส่ายหัวโอ้อมิตรพุทธเวรกรรมทั้งคู่ปัญญาอ่อนทั้งคู่เลย ก็คือไอ้ตรงนี้เรียกว่าชนะนะจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้กำลังโมโหอยู่ เอาโมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องมั้งนิทานยากไป
ไม่หา
ไม่ยากไหมที่ไหน
เรื่องไว้ท่าน
นิทานยากไหม
ตลกมากอะท่าน
นิทานไม่ยากเนาะแต่มันตลกนะ
มีอีกเรื่องไหม
มีอีกเรื่องไหม เอาเรื่องนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
ซามูไร
Yes ซามูไรวิกิดาซามูไรวิกิดาซามูไร
<laughs>